พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีการปรับปรุงพระราชบัญญัติเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร เป็นการแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกรในระบบ โดยเกษตรกรที่รับเจ้าหนี้ หรือเรียกว่าการซื้อหนี้ ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการจัดการหนี้
ทุกท่านที่มาใช้พื้นที่จังหวัดเพชรบุรีในการจัดประชุมสัมมนาในวันนี้สูงเป็นเทือกเขาตะนาวศรีที่กั้นพรมแดนระหว่างไทยกับพม่านะคะส่วนภาคตะวันออก สี่แสนแปดหมื่น คนเศษนะคะประชากรส่วนใหญ่เราก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญท่านประธานนะคะท่านบุญสิงห์วรินทรักษ์นะคะ
และที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านรอง กระผมนายสแกน พิมพ์บึงเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรในนามผู้จัดกลางต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ สี่ร้อยสี่สิบแปด ท่าน รวมผู้เข้าร่วมในกิจกรรมเสวนาทั้งสิ้นจำนวนประมาณ
เกษตรกร และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับ ถือว่ามีจังหวัดเข้ามาร่วมเยอะยี่สิบหกจังหวัด นะครับแล้วก็ ก็ได้มีโครงการตรงนี้ จัดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกก่อนที่ผมจะพูดอะไรไปเนี่ย เชิญท่านท่านรองผู้ว่าท่านเป็นหน้าที่สำคัญยิ่ง ในการที่จะ ดูแล ประมาณนี้นะ ครับประมาณนี้
พร้อมไหมคะเรียบร้อยนะคะสวยงามค่ะ ค่ะ พร้อมรอยยิ้มนะคะ
หาอะไรที่จะมาตกแต่งให้
อันนี้ไม่ต้องเว็บก็ได้ทานได้เลย
พอหักอะไรที่ไหน
ห้าพันกว่าบาทแล้วก็ คือ ผู้ที่มาขายที่ตลาด
คือ ในการจัดสัมมนาคณะอนุ กรรมการของกองทุนฟื้นฟูเนี่ย ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามซึ่งจะเป็นของของโซนภาคกลาง เที่ยวนี้ถือว่ามา จำนวนจังหวัดเยอะที่เยอะที่สุดนะครับยี่สิบหกจังหวัดนะครับ ซึ่งคณะอนุกรรมการเนี่ยมีทั้งภาครัฐภาค เอกชนภาค เกษตรกรเนี่ยเข้ามาร่วมกันเป็นอนุนะครับซึ่ง อนุกรรมการชุดนี้หลักๆก็คือว่า จะเป็นตัวแทนตัวแทนของกองทุนฟื้นฟู อยู่ในจังหวัดนั้นดูทั้งเรื่องของ ปัญหาหนี้สิน ของเกษตรกรดูทั้งเรื่องของการที่จะไปฟื้นฟูไปพัฒนา ยังไงนะครับที่จะให้เกษตรกรเนี่ยเขาได้มีความเข้มแข็ง เรื่องของบัญชีครัวเรือนเนี่ยเป็นจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องเรื่องสำคัญมากนะครับไอ้ตัวบัญชีครัวเรือนเนี่ยจะทำให้เรารู้รู้สถานะตัวเองนะครับไอ้เหล่านี้นะครับมันจะมามาช่วยทำให้เราสามารถจัดการเรื่องการเงินของครัวเรือนได้ ว่าจะทำยังไงที่จะให้ครอบครัวเนี่ย บริหารจัดการเรื่องเหล่านี้เนี่ยไอ้ตรงบัญชีครัวเรือนเนี่ยช่วยได้ซึ่งทางกระทรวงเกษตรเนี่ยเราก็ได้ให้ทาง กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ที่จะเข้าไปช่วยเสริมให้ความรู้เรื่องเหล่านี้
ค่ะสุดท้ายค่ะท่านอยากจะฝากความห่วงใยอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรบ้างคะ
วันนี้เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยเราถือว่า เกษตรกรเป็นเยอะที่สุดเป็นฐานรากบางทีเราก็บอกว่าเป็นรากหญ้าทั้งหลายแหล่เนี่ยยังจะต้องพัฒนาเรื่องของตัวเกษตรกรเนี่ยให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งแล้วก็สามารถที่จะใช้อาชีพเกษตรกรเนี่ยนะครับในการที่จะสร้างครอบครัวเนี่ย ได้อย่างจริงจริงจริงๆสักทีนะครับ ตรงนี้ตัวตัวเกษตรกรก็จะต้องก็จะต้องดูครับเรื่องของอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนมีการพัฒนาตัวเกษตรกรด้วยเกษตรมูลค่าสูงนะครับหรือเรื่องของการลดต้นทุนหรืออีกหลายๆเรื่องวันนี้ของกระทรวงเกษตรเนี่ยเราเรามีรัฐมนตรีก็ออกนโยบายมาอยู่เก้านโยบายซึ่งก็จะให้หน่วยงานทั้งกระทรวงเนี่ยเข้าไปช่วยกันช่วยกันดูแลนะครับ